มาค่ะ วันนี้เราจะทำโปรไฟล์ Facebook หรือว่าโปรไฟล์ TikTok นะคะเสกผมสั้นที่เป็นผมสวยอยู่แล้วให้เป็นผมยาวนะคะ แพมก็จะเสียบลงแค่นี้แล้วก็ติดกิ๊บปั๊บแป๊กนะคะ ด้านข้างสองข้าง คือถ้าเซตทำโปรไฟล์มันจะง่ายมากนะคะ คือเราไม่ต้องอะไรเลย เราแค่แบบว่าติดกิ๊บไว้คร่าวๆเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องมัดผมข้างหลังก็ได้นะคะ แล้วก็เซตทรงของผมจริงขึ้นไปปิดรอยต่อของวิกผมนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้ผมจริงสลับกับผมวิกนะคะ มันก็จะได้แบบทรงสวยๆ แล้วทีนี้เราก็ เขาเรียกว่าอะไร หามุมกล้อง <laughs> คิดไม่ออกดูสิหามุมกล้องนะคะ แล้วก็เลือกมุมที่สวยที่สุดของตัวเองนะคะ ว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาหลังจากที่เราเซตทรงผมให้แบบสวยแล้วนะคะ อย่างของแพมเองก็จะถนัดทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ อาทิเช่นว่าเอียงไปด้านนี้ก็ยังได้อยู่ เอียงไปด้านนี้ก็ยังได้อยู่ เป็นไงคะ ผมสั้นแล้วแต่อยากทำโปรไฟล์ผมยาวง่ายนิดเดียวนะคะ ใช้วิกผมครึ่งหัวเป็นตัวช่วยได้เลยค่ะ